คุณผู้ชมคะการเลือกตั้งล่วงหน้ารอบนี้ต้องถือว่าคึกคักนะคะมีประชาชนที่ออกไปใช้สิทธิ์กันเยอะเลยนะคะแต่สิ่งที่ออกมากลบเรื่องของความคึกคักความตื่นตัวของประชาชนเนี่ยก็คงจะเป็นการทำหน้าที่หรือว่าบทบาทของกกต.ที่ผ่านมาก็มีสื่อสังคมออนไลน์ที่ติดแฮชแท็กกันเยอะเลยนะคะว่าแฮชแท็กกกตมีไว้ทำไมแฮชแท็กนะคะกกตต้องติดคุกถึงขนาดนั้นเลยนะคะเป็นการติดเทรนด์ทวิตเตอร์แล้วในเวลานี้แล้วก็มีทางเว็บไซต์ของ change dot org ด้วยที่มีประชาชนร่วมกันลงรายชื่อเพื่อถอดถอนกกต.ตอนนี้ก็มีรายชื่อมากกว่าหนึ่งล้านรายชื่อแล้วนะคะแต่พอไปถามประชาชนที่เขาไปเลือกตั้งหลายคนบอกว่าสี่ปีมีครั้งเดียวนะคะก็อยากจะออกมาใช้สิทธิ์กันให้เต็มที่แต่ก็ตั้งคำถามไปถึงการประกาศถึงสิทธิ์ต่างๆในการเลือกตั้งหน้าที่ต่างๆของประชาชนที่ควรจะรู้เนี่ยมีอะไรบ้างนะคะซึ่งเวลานี้นะคะทีมข่าวของเราเนี่ยก็ลองไปสำรวจเสียงสะท้อนของประชาชนที่ไปเลือกตั้งล่วงหน้าในรอบนี้ลองกันดูกันหน่อยนะคะว่าพวกเขามีความคาดหวังในการเปลี่ยนแปลงประเทศรอบนี้มากน้อยแค่ไหนค่ะ
หนึ่งเสียงของเราก็ก็จะต้องเป็นเหมือนเลือกพรรคที่ชอบครับเลือกสสที่ใช่ก็คืออยากจะเลือกผู้แทนไปทำหน้าที่ในสภาครับ
อยากให้เขาไปทำหน้าที่แทนเราอยากช่วยให้พัฒนาด้านไหนยังไง
ก็พัฒนาในด้านของจังหวัดของผมอะครับอยากให้เหมือนเราเป็นจังหวัดเมืองรองอย่างเงี้ยเราก็อยากให้ทางผู้ผู้แทนของเราเป็นคนพัฒนาให้จังหวัดของเราอะมีชื่อเสียงสามารถดึงดูดนักท่องเที่ยวดึงดูดเงินเข้ามาในจังหวัดได้ครับ
บัตรเลือกตั้งมีสองใบนี้เราจะสับสนไหมหรือว่ากังวลไหม
ก็กังวลว่าอาจจะสับสนหรือเปล่าเหมือนกันก็พยายามที่จะดูให้ดีๆ
ก็คือพยายามศึกษามาก่อน
ค่ะ ค่ะพยายามศึกษามาก่อนแล้ว
อยากให้ประเทศเราเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นอยากให้ทุกคนออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งนะคะ ใช้สิทธิ์ของเราให้เต็มที่
สี่ปีมันมีครั้งหนึ่งนะคะ ก็นานๆทีก็คืออยากใส่จัดหนักจัดเต็ม แล้วก็มาเป็นสีสันให้แก่การเลือกตั้งในครั้งนี้ด้วยค่ะ แล้วก็อยากให้การเลือกตั้งในครั้งนี้นะคะนำนำไปสู่การพัฒนาประเทศชาติที่ดียิ่งขึ้นไปค่ะ
คราวนี้ถ้าลองดูตัวเลขกันชัดๆนะคะคนที่ออกมาลงทะเบียนใช้สิทธิ์เลือกตั้งล่วงหน้าในเวลานี้มีมากกว่าสองล้านสองแสนสามหมื่นกว่าคนนะคะคุณผู้ชมซึ่งในจำนวนนี้ก็เลือกไปใช้สิทธิ์ล่วงหน้าที่อยู่ในเขตของตัวเองเนี่ยอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นแปดพัน กว่าคนนั่นหมายความว่าอะไรคะคุณผู้ชมหมายความว่าที่เหลืออีกสองล้านสองแสนกว่าคนเนี่ยเลือกตั้งล่วงหน้าแล้วก็ไปใช้สิทธิ์นอกเขตของตัวเองคงมีหลายคนนะคะที่มาทำงานในกรุงเทพมหานครแล้วก็ต้องกลับไปเลือกตั้งที่บ้านเกิดของตัวเองหลายคนก็มีความหวังนะคะที่อยากจะเห็นนโยบายเรื่องของการกระจายอำนาจในอย่างจริงจังบางคนก็มีความหวังว่าอยากจะไปทำงานที่มีความเจริญในบ้านของตัวเองอยากพัฒนาบ้านของตัวเองด้วยนโยบายเรื่องนี้ค่ะถูกพูดถึงกันเยอะมากๆเลยแต่จนถึงวันนี้ก็ยังถูกพูดถึงอยู่แต่ก็ยังทำไม่ได้จริงแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ช่วงเวลาของการเลือกตั้งล่วงหน้าที่ผ่านมาทีมข่าวของเราก็ไปเจอกับเคสเคสหนึ่งนะคะ เธอก็มาทำงานในกรุงเทพมหานครเนี่ยเป็นสิบปีแล้ว แต่ว่าบ้านเธอเนี่ยก็อยู่ต่างจังหวัดนี่แหละนะคะ เข้ามาเรียนเข้ามาทำงาน โดยมีความหวังว่าการเลือกตั้งรอบนี้เนี่ยจะทำให้ที่อยู่อาศัยของเธอนะคะ หรือว่าการทำงานของเธอเนี่ยสามารถคืนถิ่นกลับไปบ้านเกิดของตัวเองได้ด้วย แล้วก็มีความหวังกับการเปลี่ยนแปลงประเทศในการเลือกตั้งรอบนี้ด้วยลองไปชมกันค่ะ
พี่โยกสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ตื่นเต้นไหมเนี่ยพี่
นิดนึง
พี่หยกนี่เป็นคนจังหวัดไหนครับเนี่ย
จังหวัดนครศรีธรรมราชไม่เคยเลือกตั้งในเขตเลยอันนี้ก็เลือกตั้งนอกเขตครั้งที่สองแล้ว
คือการเลือกตั้งล่วงหน้าเนี่ยมันต้องลงทะเบียนเอยอะไรเอยอะไรอย่างเงี้ยมันก็ค่อนข้างมีขั้นตอนอะนะเออทำไมพี่พี่ถึงแบบว่า อยากจะเลือก
พูดถึงขั้นตอนการลงทะเบียนจริงๆก็ไม่ได้ยากเลยนะอืมกรอกง่ายมากแป๊บเดียวเสร็จแล้วแล้วก็เลือกที่ที่เราสะดวก
ไม่ได้ยากเหรอเออ เนี่ยจะถึงแล้วพี่จำเบอร์ได้แล้วใช่ไหม
ก็เมื่อกี้เพิ่งเปิดดูเหมือนกันใช่ใช่ว่าใครเบอร์อะไรเพราะว่าเราไม่คุ้นไง
ต้องต้องเปิดต้องเปิดอีกไหม แล้วมันจำยากไหมพี่อย่างตะกี้พี่แบบ <laughs> เอ๊ะยังลังเลอ่ะ
<laughs> เราก็ search หาเลยว่าเขตเขตเราอยู่เขตไหนแล้วก็มีอ่าผู้สมัครมีใครบ้างเบอร์ไหนพรรคอะไร
อ๋อ
อืม
อันนี้ถือพร้อมพร้อมไหมในการมาเลือกตั้งครั้งนี้
ก็พร้อมอยู่นะ ก็รู้สึกตื่นเต้นนิดนึงพอใกล้จะถึงที่เลือกที่จะเข้าไปเลือกอะ วันนี้ก็รู้สึกว่าคึกคักอยู่เหมือนกันนะ คนก็มาเยอะเหมือนกัน แต่ก็ดูแบบมีแบบคนรุ่นใหม่ มามามาเยอะเหมือนกันนะ
โอเคครับ ขอให้โชคดีครับ เลือกอนาคตประเทศไทย
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ถึง หนึ่งถึงสิบนะคะซ้ายมือ สิบเอ็ดถึงสิบหกอยู่บริเวณตรงกลางนะคะสิบเจ็ดถึงยี่สิบหกขวามือนะคะ เข้าประตูฝั่งซ้าย หน่วยเลือกตั้งเรียงลำดับหนึ่ง
มันไปไหนต่อเนี่ยเรารู้ไหม
เราก็ไม่รู้ว่ามันไปไหนต่อ
เออ
เท่าที่ดูข่าวอะไรนะ เขาบอกว่ามันจะมีกล้องวงจรปิดที่ว่าจะดู
อ่า
ว่าอ่า กล่องเก็บบัตรเลือกตั้งเราอ่ะจะไปอยู่ที่ไหน
อ่า
ในใจก็กังวลนะ
อ่า
ว่าเอ๊ะมันจะเป็นบัตรที่เราใช้เสียงใช้สิทธิ์จริงๆหรือเปล่า
อ่า
ที่เขาเอาไปนับคะแนนอืมเพราะว่าเออในบัตรอ่ะมันก็ไม่ได้แบบระบุรายชื่อหรืออะไรเลยนะอืม หน้าซองก็ไม่มีอืม
หรอ
เดี๋ยวนะหน้าซองอ่ะไม่แน่ใจว่า
หน้าซองมันมันมันจะมีแค่ว่าชื่อเราแต่ว่าในบัตรก็คือเป็นแค่กากบาทเลยอะก็ไปรวม
มันจะมีแค่เขตเออเออใช่ใช่ใช่มันก็เป็นอย่างนั้นแหละอืม
ทำไมแบบว่าดูดูเป็นคนตื่นตัวกับการออกมาใช้สิทธิ์
เราก็รักษาสิทธิ์รักษาเสียงของเราอ่ะมันก็เป็นหน้าที่ที่เราจะต้องทำ
อืม
ถ้าเราไม่มาใช้สิทธิ์เราก็คงจะเสียดายสิทธิ์เนี้ย
อืม
เราจะมาเสียดายทีหลังอ่ะเสียงเราก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่แบบ
อืม
จะจะช่วยเลือกใครคนใดคนหนึ่งมาช่วยพัฒนาประเทศได้เออ
อ่าพี่ผมมองว่ามันมีความต่างไหมระหว่างแบบเลือกเราเป็นคนเราทำงานใช้ชีวิตส่วนใหญ่อยู่ที่กรุงเทพ แต่ว่าเราต้องเรากลับต้องไปเลือกคนที่นครอย่างเงี้ย
ก็มีความต่างอยู่นะ ซึ่งเราก็ไม่ได้รู้ว่าเขาจะทำจริงหรือทำยังไงหรือว่าประวัติของเขาเป็นยังไงบางทีเราก็แบบไม่รู้ไม่เยอะ
อืม
เราก็จะถามจากคนที่บ้านว่าเออมีควรจะเลือกใครหรือว่าใครทำงานเป็นยังไง อย่างนี้เออมันก็มีผล
อืม อืม
เพราะว่าพอเราทำงานที่กรุงเทพใช่ไหม
อืม
เราก็ยังไงอะ
ไม่ค่อยได้รู้เรื่องที่บ้าน
ใช่ อืม ก็จะต้องถามคนที่บ้านว่าเอออะไรยังไงบ้าง ควรจะเลือกใคร อยากเลือกคนที่พัฒนาบ้านเกิดเราเผื่ออนาคตเราอ่ะจะกลับไปอยู่ที่นู่นย้ายถิ่นฐานกลับไป
อืม อ่า
เออตั้งรกรากเหมือนกับ
อืม
อืม ส่วนถ้าเลือกคนที่อยู่ที่พื้นที่ที่เราทำงานอ่ะ มันเหมือนกับว่ามันจะใกล้ชิดเรามากกว่า
ก็แปลว่าการเลือกตั้งครั้งนี้ก็คาดหวัง
คาดหวัง คาดหวังให้มีการเปลี่ยนแปลงให้พัฒนาถ้ามันเปลี่ยนแปลงประเทศได้มันก็คงดี
อืม
นโยบายที่เขาพูดพูดไว้ถ้าเขาทำได้จริงมันก็ อนาคตอะคิดว่ามันก็น่าจะทำให้ประเทศเราพัฒนาไปได้อะไรอย่างเงี้ยครั้งหน้าถ้ามีโอกาสได้เลือกก็อาจจะย้าย
ในในที่อยู่
ย้ายย้ายย้ายสิทธิ์มา
อยู่กรุงเทพ
ที่ที่เราอยู่อืม มันน่าจะเป็นประโยชน์กับเรามากกว่า